ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอไม่เฟคนิวส์3นักเตะมีความเป็นไปได้ซบลิเวอร์พูล เปิดชื่อ3นักเตะซึ่งสื่อที่น่าเชื่อถือได้มองว่ามีโอกาสย้ายมาเป็นนักเตะใหม่ลิเวอร์พูลรายที่2ในซัมเมอร์นี้ เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกำลังนำนักเตะหงส์แดงเข้าแคมป์เก็บตัวอยู่ที่ประเทศออสเตรียเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะกลับมาเปิดฉากพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ในช่วงกลางเดือนสิงหาคมนี้ ในช่วงซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลเพิ่งจะได้นักเตะเข้ามาเสริมทัพแค่รายเดียวคืออิบราฮิมาโกนาเต้ปรากำลังดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสและยังไม่แน่ว่าจะซื้อใครอีกหรือไม่แต่สื่อระดับชั้นนำมองว่า3คนนี้มีโอกาสและมีความเป็นไปได้มากที่สุดแล้ว 1. จาร์ร็อด โบเว่นจากเวสต์แฮม เจมส์เพียสนักข่าวคนดังของดีแอตเลติกที่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลเป็นอย่างดียืนยันว่าจาร์ร็อด โบเว่นปีกจอมเทคนิคของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเป็นหนึ่งในลิสต์เป้าหมายที่หงส์แดงเล็งมาเสริมแนวรุก เพียสบอกว่าคล็อปเป็นแฟนตัวยงและชื่นชอบฝีเท้าของโบเว่นโดยหากลิเวอร์พูลปล่อยดิวอโอริกี้หรือเซอร์ดานชากิรีออกไปก็พร้อมซื้อโบเว่นที่น่าจะมีค่าตัวราว35ล้านปอนด์ โบเว่นย้ายจากฮัลซิตี้มาอยู่กับเวสต์แฮมด้วยค่าตัว18ล้านปอนด์เมื่อเดือนมกราคมปี 2020 และในฤดูกาลที่แล้วทำไป8ประตูกับ5แอสซิสต์จากการลงเล่น38นัด 2. โดเมนิโก้ เบราร์ดี้จากซาสซูโอโล กาเซตาเดโลสปอร์ตและคอริเอเล่เดลลาเซล่า สองสื่อกีฬาชั้นนำในประเทศอิตาลีรายงานตรงกันว่าลิเวอร์พูลเอาจริงกับการไล่ล่าโดเมนิโก้ เบราร์ดี้ปีกคนเก่งของซาสซูโอโล เบราร์ดี้ทำผลงานเยี่ยมทั้งกับต้นสังกัดและทีมชาติอิตาลีที่เพิ่งคว้าแชมป์ยูโร 2020 ทำให้คาดว่าจะมีค่าตัวระดับ 40 ล้านปอนด์ ดาวเตะวัย 26 ปีทำได้ถึง 17 ประตูจากการลงเล่นเกมลีก 30 นัดในซีซั่นที่ผ่านมาโดยนอกจากทำประตูได้เยี่ยมแล้วยังแอสซิสต์ให้เพื่อนยิงได้ดีและมีเทคนิคชั้นยอดอีกด้วย 3. ฮุสเซ็ม อาอัวร์จากโอลิมปิก ลียง ทั้งเทเลกราฟสื่ออังกฤษและเลอเทนสปอร์ตสื่อฝรั่งเศสให้ข้อมูลตรงกันว่าลิเวอร์พูลสนใจฮุสเซ็ม อาอัวร์กองกลางวัย 23 ปีของโอลิมปิก ลียง หงส์แดงติดตามดูผลงานของอูอามาได้สักระยะแล้วเช่นเดียวกับอาร์เซนอลที่เคยมีข่าวให้ความสนใจเช่นกันโดยเชื่อว่าค่าตัวนักเตะในซัมเมอร์นี้อยู่ที่ราว 20 ล้านปอนด์ อูอาก้าวขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่ของลียงตั้งแต่ปี 2006 โดยจนถึงเวลานี้ลงเล่นในลีกเอิงไปแล้ว 127 เกมทำได้ 23 ประตูและติดทีมชาติฝรั่งเศสไปแล้ว 1 นัด ลิเวอร์พูลถูกโยงว่าสนใจฟร้องก์ เกสซี่กองกลางเอซีมิลานตามรายงานจากสื่ออิตาลี มิดฟิลด์ทีมชาติไอวอรี่โคสต์เหลือสัญญาเพียง 12 เดือนกับทางเอซีมิลานบวกกับช่วงที่ผ่านมาการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่ไม่มีความคืบหน้าทำให้มีข่าวลือย้ายทีมออกมาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดมีรายงานจากลากาเซต้าเดโลสปอร์ตสื่อดังอิตาลีที่เผยว่าหงแดงกำลังจับตามองสถานการณ์ของกองกลางวัย 24 ปีรายนี้อย่างใกล้ชิดและมองให้เป็นหนึ่งในตัวแทนจอร์จิโน ไวนัลดุมที่หมดสัญญาและย้ายไปเปแอสเช ในรายงานเผยว่าสาเหตุที่มิลานยังไม่สามารถตกลงสัญญาฉบับใหม่กับเกสซี่ได้ลงตัวมาจากเรื่องค่าเหนื่อยที่ทั้งสองฝ่ายยังหาทางลงร่วมกันไม่ได้ โดยสัญญาฉบับเก่านักเตะรับอยู่ที่ 2.2 ล้านยูโรต่อปีซึ่งรายงานแจ้งว่าแข้งไอวอรี่โคสต์อยากเพิ่มเป็น 6 ล้านยูโรต่อปีในสัญญาใหม่ ตั้งจากปีศาจแดงดำที่พร้อมขยับให้ในเรท 4 ล้านยูโรส่งผลให้การเจรจายังคงไม่ลุล่วง แม้ในรายงานต่อท้ายว่ามีความเป็นไปได้ที่เกสซี่จะตกลงต่อสัญญาแต่นักเตะไม่ตัดโอกาสในการย้ายทีมหากว่ามีข้อเสนอที่น่าพึงพอใจเข้ามา ทั้งนี้ในมุมของลิเวอร์พูลกำลังรอดูสถานการณ์ของเกสซี่กับมิลานโดยในรายงานเผยว่าหากยังไม่มีความคืบหน้าทีมดังของอังกฤษพร้อมเดินหน้าเข้าหามิดฟิลด์วัย 24 ปี จอร์จิโน่ ไวนัลดุมกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์ยืนยันย้ายซบปารีส แซงต์-แชร์กแมงไม่ใช่เหตุผลเรื่องเงินแม้ก่อนหน้านี้บาร์เซโลนาเป็นตัวเต็งมาโดยตลอด ไวนัลดุมหมดสัญญากับลิเวอร์พูลในฤดูกาลล่าสุดก่อนตัดสินใจเลือกย้ายร่วมทีมปารีส แซงต์-แชร์กแมงยักษ์ใหญ่ของฝรั่งเศสทั้งที่เคยมีข่าวอย่างหนักกับบาร์เซโลนาซึ่งมีเจ้านายเก่าโรนัลด์ คูมันคุมทีม หลังเปิดตัวกับทีมด้วยสัญญา 3 ปีอย่างเป็นทางการเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมากองกลางจอมขยันกล่าวว่าเหตุผลสำคัญในการเลือกซบเปแอสเชคือความจริงจังของสโมสรและมีแผนงานที่น่าสนใจ ผมยอมรับว่าเป็นตัวเลือกที่ยากมากเพราะเชียร์บาร์ซ่ามาตั้งแต่ช่วงวัยรุ่น เราได้เจรจากับพวกเขาและผมรู้สึกดีแต่ผมคุยกับสโมสรอื่นด้วยเปแอสเชเคยติดต่อมาก่อนด้วยซ้ำผมได้คุยกับเลโอนาร์โด ตามเรโปเชติโนที่ผมเคยรู้จักแล้วตั้งแต่ตอนที่เขาไปอยู่กับท็อตแนมดังนั้นผมได้มีโอกาสคุยกับเขามาเยอะพอสมควร เปแอสเชทำให้ผมรู้สึกว่าพวกเขาอยากได้ตัวผมไปร่วมทีมจริงๆซึ่งมีส่วนสำคัญในการตัดสินใจ เขาอธิบายถึงแผนงานของสโมสรให้ฟังรวมถึงความต้องการคว้าแชมป์ต่างๆให้มากขึ้น ทั้งในฝรั่งเศสรวมถึงในยุโรปผมคิดว่าโปรเจกต์ที่นี่ยอดเยี่ยมมาก นับจากจุดนั้นการเจรจาเป็นไปด้วยดีมากๆพวกเขาทำทุกอย่างเพื่อให้ผมเซ็นสัญญาและทำได้รวดเร็วกว่าใครในการเจรจา มันไม่ใช่เรื่องที่ว่าได้เงินมากขึ้นที่นี่เพราะมันไม่ได้ต่างกันมากนัก ผมจึงขอปฏิเสธอีกครั้งว่าเลือกเปแอสเชเพราะเงินไวนัลดุมปิดท้าย หงส์ซออกหักเสือเหลืองจ่อไปดีลคว้ามาเลนเซ็นสัญญายาว 5 ปี มีรายงานจากฟาบริโซ โรมาโนนักข่าวชื่อดังเผยว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ใกล้คว้าตัวดอนเยลมาเลนจาก PSV ไอน์โฮเฟนมาร่วมทีมด้วยสัญญาเป็นเวลา 5 ปีและอาจจะมีการตรวจร่างกายในวันนี้ ศูนย์หน้าวัย 22 ปีกลายมาเป็นที่จับตามองจากทีมชั้นนำทั่วยุโรปหลังโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นกับต้นสังกัดรวมถึงในศึกยูโร 2020 ที่ผ่านมากับทีมชาติเนเธอร์แลนด์โดยเฉพาะกับทางเสือเหลืองที่กำลังเจรจาคว้าตัวนักเตะมาตลอดเดือนที่ผ่านมา ล่าสุดจากรายงานเผยว่าการเจรจาของทั้งสองทีมอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วหลังจากดอร์ทมุนด์ตกลงสัญญาใหม่กับมิโนไรโอลาเอเย่นของนักเตะสำเร็จลุล่วงเป็นเวลา 5 ปี โดยเชื่อว่ามีความเป็นไปได้ที่จะมีการตรวจร่างกายในวันนี้ ก่อนหน้านี้มีรายงานว่านักเตะจะมีค่าตัวอยู่ระหว่าง 30-40 ล้านยูโร และเอเย่นของนักเตะจะได้ส่วนแบ่งจากจำนวนดังกล่าวไปถึง 30% คีลียัน เอ็มบั๊ปเป้เดินทางไปรายงานตัวเพื่อตรวจร่างกายก่อนลงฝึกซ้อมช่วงปรีซีซั่นกับปารีส แซงต์-แชร์กแมง กองหน้าวัย 22 ปีมีภารกิจเดินทางไปช่วยทีมชาติฝรั่งเศสในศึกยูโร 2020 ซึ่งทีมตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายด้วยน้ำมือสวิตเซอร์แลนด์ไปอย่างน่าเสียดาย โดยแข้งรายนี้โดนตำหนิอย่างมากเพราะเป็นคนพลาดจุดโทษ ทั้งนี้เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเอ็มบัปเป้มีคิวกลับไปรายงานตัวที่สโมสร ซึ่งนักเตะได้เผยภาพการตรวจสภาพร่างกายกับทีมแพทย์เปียเชพร้อมสีหน้าที่ยิ้มแย้ม ช่วงที่ผ่านมามีข่าวลือจากสื่อฝรั่งเศสที่เผยว่าเอ็มบัปเป้ไม่ต้องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับเปียเชออกไป แม้ทางต้นสังกัดพยายามกล่อมนักเตะอย่างหนักก็ตาม ซึ่งสัญญาเดิมเหลือเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น สำหรับลีกเอิงฝรั่งเศสจะกลับลงสนามนัดแรกในช่วงสัปดาห์ของวันที่ 6-8 สิงหาคมนี้ โดยทางเปแอสเชจะออกไปดวลกับทรัวน้องใหม่ของลีกในวันเสาร์ที่ 7 สิงหาคม จอร์จิโน ไวดุมกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์เตรียมสวมเสื้อหมายเลข 18 ลุยให้ปารีส แซงต์-แชร์กแมง ไวนัลดุมเพิ่งเดินทางมาเปิดตัวกับทีมอย่างเป็นทางการ หลังตกลงย้ายจากลิเวอร์พูลมาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวตั้งแต่ก่อนยูโร 2020 เปิดฉาก เปแอสเชยืนยันอย่างเป็นทางการว่าไวนัลดุมที่เซ็นสัญญากับทีม 3 ปี จะได้สวมเสื้อหมายเลข 18 ลงสนาม ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นหมายเลขของมอยส์คีนกองหน้าชาวอิตาเลียนที่เล่นให้กับทีมด้วยสัญญายืมตัวจากเอเวอร์ตันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ผมหมดสัญญาแล้วและหลายสโมสรติดต่อเข้ามาไวนัลดุมเปิดเผยกับเปแอสเชทีวี เมื่อเปแอสเชโทรมาทุกอย่างเป็นไปด้วยดี และผมเซ็นสัญญาอย่างรวดเร็ว มาริซิโอ โปเชติโนพยายามเซ็นสัญญากับผมตอนที่เขาอยู่กับท็อตแนมดังนั้นผมจึงได้คุยกับเขาแล้ว ทั้งสโมสรทำให้ผมรู้สึกเหมือนพวกเขาต้องการผมจริงๆและสิ่งนี้ส่งผลต่อการตัดสินใจของผมด้วย มิดฟิลด์ชาวดัตช์อธิบายเพิ่มเติมว่าสไตล์การเล่นของเปแอสเชเหมาะสมกับเขาอย่างไร ที่ลิเวอร์พูลพวกเราเล่นฟุตบอลเกมรุกจริงๆการเล่นเกมรุกเป็นปรัชญาที่เหมาะกับผมและเปแอสเชเป็นทีมที่เล่นฟุตบอลแบบนี้ สุดท้ายไวดุมยังกล่าวถึงความปรารถนาในการคว้าแชมป์ร่วมกับต้นสังกัดใหม่ของเขาด้วย ผมได้แสดงให้เห็นที่สโมสรที่ผมเคยอยู่ว่าผมเป็นนักเตะที่ต้องการชนะผมมีความคิดที่ผมต้องการให้ดีขึ้นเสมอเพื่อเรียนรู้จากเพื่อนร่วมทีมและโค้ชของผม ผมจะพยายามนำทัศนคตินี้มาสู่ทีมและรวมเข้ากับทีมโดยเร็วที่สุด ทั้งนี้ไวนัลดุมเป็นหนึ่งในแข้งใหม่ของเปแอสเชประจำซัมเมอร์นี้รวมกับเซเคิล รามอส อัชราฟ ฮาคิมีและจานลุจิ ดอนรุมา โดยมีเพียงฮาคิมีที่ย้ายทีมแบบมีค่าตัวที่เหลือย้ายฟรีหลังหมดสัญญากับต้นสังกัดเก่า ความภาคภูมิใจที่บรรลุความฝันวัยเด็กของมอร์ตันและแบดลีย์ ไทเลอร์ มอร์ตันและคอนเนอร์ แบดลีย์ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งหลังบรรลุความฝันวัยเด็กในการลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลในเกมอุ่นเครื่องเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา นักเตะทั้งสองคนอยู่ในกลุ่มนักเตะจำนวนมากจากอะคาเดมี่ที่ได้ลงเล่นในเกมปรีซีซั่น 30 นาทีกับแวคเกอร์อินสบรุกและสตุตการ์ดซึ่งสำหรับมอร์ตันวัย 18 ปีถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เขาและครอบครัวมีความสุขอย่างมาก นี่คือสโมสรของผมตั้งแต่เด็ก มอร์ตันกล่าวกับ liverpoolfc.com พี่ชายและพ่อของผมไปดูเกมในบ้านทุกแมตช์และเกมเยือนที่เราสามารถไปได้ตอนที่ผมยังเด็ก และผมยังตามดูจนถึงตอนนี้ การมีพวกเขาคอยผลักดันจับตามองผม ผมภาคภูมิใจที่เล่นให้กับสโมสรที่เราทุกคนรัก ผมคิดว่าผมทำได้ค่อนข้างดีทั้งเกมรุกและเกมรับ แน่นอนว่ามี2ช่วงเวลาที่สะเพร่านิดหน่อย ผมมีเวลา 30 นาทีในการเล่น ดังนั้นผมต้องแสดงทุกอย่างที่ตัวเองมี และผมคิดว่าทำได้ค่อนข้างดีถ้าพูดตามตรง ในส่วนทางเทคนิคและเกมรับ มันยากกว่าที่คุณคิดไว้มากตอนที่คุณลงไปตรงนั้น ไม่สำคัญว่าคุณเล่นอยู่กับใคร มันจะเป็นการต่อสู้ที่ยาก การอุ่นเครื่องนัดแรกเกิดขึ้นในวันที่ 9 ของแคมป์ฝึกซ้อมในเซาบวก และมอร์ตันรู้ถึงว่าเข้าเริ่มตามจังหวะ และเข้าใจความต้องการของทีมชุดใหญ่ตลอดเวลา แน่นอนที่สุดเขากล่าว มันไม่เพียงแต่การปรับตัวเข้ากับทีมชุดใหญ่ มันคือการปรับตัวเข้ากับสภาพสนาม สภาพอากาศและอะไรแบบนี้ ผมพบว่ามันง่ายขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป ผมมีความสุขที่ได้ประเดิมเกมแรก มันไม่สำคัญว่ากี่นาที ผมก็มีความสุขแล้วที่ได้เล่นให้กับสโมสรที่ผมเชียร์ ทางด้านแบรดลีย์ได้ลงเล่นกับสตุตการ์ดในเกมที่มีนักเตะรุ่นใหญ่อย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ซาดิโอมาเน่ เจมส์มิลเนอร์ และนักเตะใหม่อย่างอิบราฮิมาโกนาเต้ลงเล่น ซึ่งเกมจบด้วยผลเสมอ 1-1 แต่แบรดลีย์ยิ้มกว้างอย่างมีความสุข น่าภาคภูมิใจอย่างไม่น่าเชื่อ แบ็คขวากล่าว แน่นอนว่าผมเชียร์สโมสรแห่งนี้มาตลอดทั้งชีวิต ดังนั้นการได้ประเดิมสนามกับทีมชุดใหญ่ แม้จะเป็นเพียงแค่เกมอุ่นเครื่อง แต่มันก็น่าภาคภูมิใจอย่างเหลือเชื่อ การได้มีส่วนร่วมในแคมป์ฝึกซ้อมในออสเตรีย เป็นจุดสำคัญหลังได้ลงเล่นทีมชาติชุดใหญ่ให้กับไอร์แลนด์เหนือในเดือนพฤษภาคม และแบลลี่กำลังซึมซับทุกอย่างเพื่อพัฒนาตัวเอง รวมถึงการเตรียมตัวนอกสนาม ชัดเจนว่ามันสำคัญเช่นกันกับการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ คุณต้องดูแลตัวเอง และอาหารการกิน การนอนหลับ การดื่มน้ำ การเห็นว่าพวกเขาทำมันยังไง และแน่นอนว่ารวมถึงการเรียนรู้เรื่องเหล่านี้ นักเตะวัย 18 ปีกล่าว ผมแค่อยากจะพยายามทำให้ตัวเองเก่งขึ้น พยายามจะปรับปรุงผลงาน และพยายามจะสร้างความประทับใจให้กับผู้จัดการทีม ในทางที่ดีที่สุดที่ผมสามารถทำได้ ผมแค่อยากจะทำงานหนักต่อไป และดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นนับจากตรงนั้น หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ